ย่างก้าวสู่วิถีเซียน ตอนที่หนึ่งแต่งภรรยา เมืองสวีเจียฟาง ยามสนธยามาเยือนท้องฟ้าก็เริ่มมืดทั่วทั้งเมืองถูกปกคลุมด้วยหมอกสีขาวบาง บริเวณลานเล็กซึ่งห้อมล้อมด้วยกำแพงดินสีเทากระจ่าง ประตูถูกผลักออกเชื่องช้าขณะชายอายุราวยี่สิบเดินเข้าไปในบ้าน เขาสวมชุดคลุมสีเขียวรูปร่างสูงโปร่งหน้าตาหล่อเหลามือข้างหนึ่งถือถุงยาส่วนอีกข้างกุมช่วงเอว เขาคือสวีหยางผู้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เดิมเขาเป็นชายหนุ่มธรรมดาบนโลก แต่กลับถูกส่งมาที่นี่เพราะชะตาต้องกันกับรถบรรทุก ครั้นสวีหยางปิดประตูเขาก็มองดูกำแพงบ้านทั้งสี่ด้านแล้วหัวเราะเยาะ ไหนบอกว่านักเดินทางข้ามเวลาที่เสียพ่อแม่จะมีนิ้วทองดอกจันหนึ่งกันทุกคน เวลาก็ล่วงเลยมาสามวันแล้วเหตุใดข้าถึงยังไม่มีอีก จุดเริ่มต้นดาดดื่นไร้พ่อแม่ ครอบครัวยากจนคุณสมบัติธรรมดาพอย่างเข้ายี่สิบก็เป็นเพียงผู้บำเพ็ญมนุษย์ขอบเขตกลั่นลมปราณระดับสอง เอาเถอะไม่มีก็คือไม่มีหากตั้งใจทำนาให้ดีอย่างน้อยก็ไม่อดตาย แม้จะไร้พรสวรรค์แต่ก็ยังมีบ้านและทุ่งนา โดยที่ดินแห่งนี้เช่ากับตระกูลสวีผู้บำเพ็ญเซียน และเมื่อไม่นานมานี้ยังมีหญ้าหลิงเฉากองหนึ่งที่พร้อมเก็บเกี่ยว ถึงตอนนั้นเขาจะสามารถขายมันได้ในราคามากกว่าหินวิญญาณยี่สิบก้อน หลังจากนั้นเขาก็จะพยายามหาภรรยาโดยไว เพราะคุณสมบัติต่ำเกินกว่าจะพึ่งพาตน จึงไม่มีทางเลือกนอกจากพึ่งพาคนรุ่นต่อไป โดยตอนนี้เขาอยากให้กำเนิดทายาทผู้มีคุณสมบัติที่ดีกว่าโดยเร็ว รวมถึงตระเตรียมลู่ทางในช่วงที่ยังสามารถหาหินวิญญาณได้ แต่ดูจากสภาพแล้วให้แต่งงานกับผู้บำเพ็ญเซียนหญิงที่มีรากฐานวิญญาณคงเป็นไปไม่ได้ มีแต่ต้องแต่งงานกับมนุษย์เท่านั้น สวีหยางส่ายหน้าอย่างช่วยไม่ได้ ความจริงแล้วร่างเดิมมีเพื่อนสมัยเด็กคนหนึ่งชื่อหวงเสี่ยวเหมย ซึ่งทั้งสองเคยแอบมั่นหมายกันมาก่อน แต่น่าเสียดายที่หลังจากเติบใหญ่ สำนักชิงหยางก็มองเห็นค่าของหวงเสี่ยวเหมย ทำให้นางก้าวเข้าสู่สำนักอันยิ่งใหญ่ ร่างเดิมไม่อาจตัดใจได้จึงอยากไปพบหน้าที่สำนัก แต่สุดท้ายก็ถูกศิษย์ของสำนักชิงหยางทำร้ายจนบาดเจ็บ เมื่อกลับถึงบ้านก็ไม่อาจทนพิษบาดแผลได้ก่อนจะถึงแก่ความตาย ด้วยเหตุนี้สวีหยางจึงได้เข้ามาสู่ร่างดังกล่าว เมื่อคิดถึงตรงนี้เขาจึงเอามือแตะช่วงเอวในที่สุดอาการบาดเจ็บก็ดีขึ้นหลังจากผ่านมาหลายวัน ในเมื่อไร้ความสามารถแล้วจะไปรบกวนผู้อื่นเพื่ออะไร สวีหยางลอบเตือนตนเองว่าอย่าพัวพันกับสตรีมากเกินไป ในโลกเซียนที่อันตรายเช่นนี้เขาต้องระแวดระวังหาไม่แล้วอาจทำให้ผู้บำเพ็ญเซียนที่แข็งแกร่งกว่าขุ่นเคืองจนถึงแก่ความตายโดยไม่รู้ตัว เขาส่ายหน้าก่อนจะหาอะไรกินพร้อมดื่มยาต้ม จากนั้นจึงนั่งฝึกอยู่ในห้องนอนเพื่อทบทวนความทรงจำของร่างเดิม แต่น่าเสียดายที่ไม่มีความคืบหน้าเหมือนการก่อน สองเคอดอกจันสองต่อมาเขาหยุดการฝึกตนก่อนจะเข้าสู่ห้วงนิทรา สุดท้ายแล้วชายหนุ่มก็พบว่าชาตินี้คงทำได้เพียงเลี้ยงชีพด้วยการทำนาเท่านั้น เช้าวันต่อมา สวีหยางสัมผัสเอวทันทีที่ลุกขึ้นหลังจากดื่มยาต้มไปเมื่อคืนอาการบาดเจ็บก็หายเป็นปกติ เนื่องจากข้างนอกฝนตกเขาจึงเดินไปเก็บผักจำนวนหนึ่งที่สวนหลังบ้านมาทำอาหารเช้า ขณะลากสังขารอันเหนื่อยล้ากลับลานบ้านเขาก็พบหญิงวัยกลางคนแต่งตัวงดงามน่าหลงไหลยืนรออยู่ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยเครื่องสำอางและกลิ่นหอมฉุนจากการแต่งหน้าที่มากจนเกินงาม สวีหยางจำได้ว่านางคือแม่สื่อในละแวกนี้ สหายเต่าสวีเจ้าอยากได้ภรรยาใช่หรือไม่ ใช่ใช่ใช่สวีหยางพยักหน้าอย่างไม่ลังเลด้วยความยินดี แม่สืบยักหน้าพลางยิ้มตอบนางทราบอยู่แล้วว่าสวีหยางต้องการอะไรขอเพียงเป็นผู้บำเพ็ญธรรมดาที่ไม่มีหวังในการเลื่อนขอบเขตเขาก็จะตามหาภรรยาเพื่อมีบุตรที่มีรากฐานวิญญาณโดยเร็วและวางรากฐานการฝึกตนให้แก่คนรุ่นต่อไป สหายเต๋าสวีนับว่าโชคดีข้ามีสาวน้อยหน้าตาสวยผิวพรรณเรียบเนียนหากแต่งงานกับนางชีวิตภายภาคหน้าของเจ้าก็จะมั่งคั่งและให้กำเนิดลูกในปีต่อไป สวีหยางพยักหน้าพลางเอ่ยว่านางเป็นมนุษย์หรือเปล่า แม่สื่อคลี่ยิ้มช้าๆแล้วเอ่ยต่อสหายเต๋าสวีเป็นคนฉลาดเจ้าย่อมทราบว่าสำหรับสตรีผู้ครอบครองรากฐานวิญญาณแม้จำนวนที่มีจะไม่มากแต่ความต้องการของพวกนางก็หาได้ต่ำไม่ สวีหยางเข้าใจความหมายดีเพราะคนอย่างเขามีแต่จะโดนอีกฝ่ายดูถูก สวีหยางถอนหายใจแล้วเอ่ยขอแค่เป็นมนุษย์นิสัยดีก็พอแล้ว สวีหยางรู้สภาพของตนเองดีการจะหาคู่บำเพ็ญผู้มีคุณสมบัติอย่างรากฐานวิญญาณย่อมเป็นไปได้ยากซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือเป็นปัญหาสำหรับผู้บำเพ็ญมนุษย์หญิงเหล่านั้นเช่นกันเพราะหากลองคิดมุมกลับว่าตนเองเป็นสตรีเขาย่อมคาดหวังให้คู่ครองดีเลิศประเสริฐศรีคงไม่มีใครเต็มใจช่วยบรรเทาความยากจนให้แน่นอน สหายเต๋าสวีช่างมีสายตาเฉียบแหลมนักแม่สื่อแย้มยิ้ม แล้วพวกเราจะได้พบกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวข้าจะพานางไปที่บ้านทันทีหากทุกอย่างไปได้สวยแล้วก็ แม่สื่อเอ่ยพร้อมเผยรอยยิ้มมีใน สวีหยางพยักหน้าพลางเอ่ยหินวิญญาณสิบก้อนใช่หรือไม่ ใช่ใช่ ได้เจ้าพานางมาได้เลย เขามีหินวิญญาณอยู่กับตัวสิบห้าก้อน ซึ่งเพียงพอต่อการจ่ายค่าธรรมเนียมให้แม่สื่อพอดี เมื่อสวีหยางได้พบภรรยาเป็นครั้งแรก เขาก็ถูกชะตากับอีกฝ่ายตั้งแต่แรกเห็น นางมีรูปร่างผอมสูงดวงตาดุจผลซิ่งใบหน้ารูปไข่สวมชุดสีม่วงแม้เนื้อผ้าจะคุณภาพไม่ดีแต่ก็สะอาดสะอ้านให้ความรู้สึกสดชื่นและบริสุทธิ์ประหนึ่งสาวน้อยแสนดีตั้งแต่แรกเห็น สหายเต๋าสวีสาวน้อยมีชื่อว่าหลินอี้พ่อของนางเป็นผู้บำเพ็ญมนุษย์ขอบเขตกลั่นลมปราณระดับหกไม่นานมานี้เขาออกไปล่าสัตว์อสูรก่อนจะประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตตอนนี้นางเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวในครอบครัว จึงจำเป็นต้องหาใครสักคนพึ่งพาถึงจะมีชีวิตรอดได้ สวีหยางพยักหน้า แม่ของเจ้าเล่า แม่ของข้าเป็นมนุษย์หาได้อยู่ในโลกเซียนไม่น้ำเสียงของหลินอี้ฉะฉานแม้จะอยากมองหน้าสวีหยาง แต่หลังจากปลายตามองนางก็รีบก้มศีรษะด้วยความกังวล แต่ภายในส่วนลึกของหลินอี้กลับถอนหายใจด้วยความโล่งอกอย่างน้อยสวีหยางก็ไม่ได้ดูน่ากลัวและให้ความรู้สึกซื่อสัตย์ ด้วยเหตุนี้นางจึงไม่ปฏิเสธการแต่งงานกับอีกฝ่าย นางเพียงรู้สึกถึงความด้อยกว่าอยู่ในใจถึงอย่างไรตนเองก็เป็นเพียงมนุษย์ส่วนอีกฝ่ายคือผู้บำเพ็ญมนุษย์แม่สื่อยังบอกอีกว่าสวีหยางมีบ้านและที่ดินอยู่ที่นี่สภาพจึงนับว่าค่อนข้างไม่เลว อื้มเลือกเจ้าแล้วกันสวีหยางตัดสินใจทันที แม่สื่อยิ้มอย่างมีความสุขขณะพยักหน้าซ้ำไปมาดีมากสหายเต่าสวีนับว่ามีรสนิยมไม่เลวพวกเจ้ารีบจัดงานฉลองมงคลสมรสเสียแล้วข้าจะมาร่วมแสดงความยินดี สวีหยางหยิบหินวิญญาณออกมาสิบก้อนเขาลอบถอนหายใจก่อนจะส่งให้อีกฝ่ายด้วยความไม่เต็มใจ แม่สื่อรับไว้ด้วยรอยยิ้มหลังจากอวยพรอีกสองสามคำก็จากไป เจ้านั่งพักก่อนข้ากำลังทำอาหารเช้าพอดีหลังจากนี้เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกัน เมื่อสวีหยางตรงไปที่ห้องครัวหลินอี้ก็มองบ้านที่มีผนังอันเปลือยเปล่าแล้วลอบถอนหายใจ เอาเถอะแม้ครอบครัวจะยากจนเสียหน่อยแต่ขอเพียงเป็นคนดีก็พอแล้ว จากนั้นนางก็เดินไปหลังบ้านซึ่งมีทุ่งนา นางลอบตัดสินใจว่าจะเรียนรู้วิธีการทำนาในภายภาคหน้าเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระให้สามีและทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง หลังกินข้าวเสร็จสวีหยางก็พาหลินอี้ไปส่งคำเชิญให้เพื่อนบ้าน ถึงอย่างไรทุกคนต่างเป็นเพื่อนบ้านซึ่งบางคนก็นับว่าเป็นญาติของเขาดังนั้นพวกเขาจึงต้องไว้หน้าก่อนจะมาร่วมงานเลี้ยง ตกกลางคืนฝนข้างนอกก็หยุดตอกอ สวีหยางจุดเทียนสองสามเล่มพร้อมติดกลอนมงคลคู่ไว้ที่ประตูทำให้บ้านสว่างไสวกว่าทุกครั้ง หลินอี้ผู้สวมผ้าคลุมหน้าสีแดงนั่งอยู่ริมเตียงขณะฟังเสียงนอกประตูด้วยความวิตก เมื่อแขกคนสุดท้ายจากไปร่างของนางก็ยิ่งตึงเครียด เนื่องจากกำลังจะกลายเป็นภรรยานางจึงอดไม่ได้ที่จะคิดถึงพ่อผู้เสียไปแล้วขึ้นมา ตนเองก็เป็นเพียงมนุษย์ยามนี้จึงมีเพียงสวีหยางเท่านั้นที่สามารถพึ่งพาได้ ตอนนี้นางเพียงหวังว่าจะได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดี ส่วนตนเองจะพยายามทำหน้าที่ในฐานะภรรยาอย่างเต็มที่ คอยรับใช้สามีและไม่ทอดทิ้งอีกฝ่าย เอียด เมื่อประตูห้องถูกผลักให้เปิดออก หลินอี้ก็รีบนั่งตัวตรงแนวและไม่ขยับเขยื้อน สวีหยางอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น แม้ในชาติก่อนจะเคยอ่านบทละครและดูหนังทั้งแบบเซ็นเซอร์และไม่เซ็นเซอร์มานับไม่ถ้วน แต่เขายังไม่เคยมีประสบการณ์จริงมาก่อน ถ้าหากเสร็จในสามอึดใจจะทำอย่างไร เขาจะปกปิดความเขินอายยังไงให้ดูสมเหตุสมผล หรือจะโกหกสาวน้อยว่าผู้ชายทุกคนล้วนเป็นแบบนี้ สวีหยางสลัดความคิดกวนใจทั้งหลายออกไปแล้วเดินมาอยู่ข้างกายหลินอี้ ก่อนจะเอามือโอบรอบเอวนาง สามีค่ะข้าจะเจ้าเสียงของหลินอี้ติดอ่างเพราะความกังวลใจ อย่ากังวลเลย สวีหยางพยายามปลอบนางอย่างสุดความสามารถ เมื่อได้ยินคำพูดอ่อนโยนของสวีหยาง หลินอี้ก็นึกถึงคำแนะนำก่อนหน้านี้ของแม่สื่อที่ว่าสตรีควรสงวนท่าทียามอยู่ข้างนอก แต่เมื่อเป็นเรื่องบนเตียงพวกนางต้องเป็นฝ่ายนำก่อนเพื่อให้ผู้ชายพอใจ เมื่อคิดถึงตรงนี้นางก็ใจเต้นแรงก่อนจะเริ่มกอดเอวของสวีหยางตอบ สามีค่ะค่ะข้า ข้าจะดูแลเจ้าเอง สวีหยางประหลาดใจเล็กน้อย เจ้าชอบพูดติดอ่างตอนวิตกกังวลหรือ ใช่ใช่ใช่ก็นิดหน่อย อย่ากังวลไปอีกสักพักเดี๋ยวก็ชิน ราตรีเริ่มร้อนอบอ้าว ไม่มีการเคลื่อนไหวในบ้านจนกระทั่งถึงเที่ยงคืน หลินอี้ซุกตัวอยู่ในอ้อมแขนของสวีหยางด้วยความรู้สึกปลอดภัย ราตรีผันผ่าน แสงแรกสาดส่องเข้ามาในห้องสวีหยางลืมตาขึ้นมองสาวน้อยผู้อยู่ข้างกายราวกับตกอยู่ในห้วงความฝัน เขามีภรรยาเป็นของตนเองแล้วหรือ อย่างกับมีภาระเพิ่มมาบนบ่าเลยแฮะ ทันใดนั้นเขาก็ต้องตกตะลึงเพราะมีข้อมูลปรากฏขึ้นตรงหน้า ท่านกับหลินอี้กลายเป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการและใช้เวลาทั้งคืนอย่างปรองดอง ทำให้ได้รับคะแนนพิเศษ สิบห้า แต้ม หลังจากนั้นหน้าต่างอีกบานก็ปรากฏขึ้น ชื่อ สวีหยาง คะแนนพิเศษ สิบห้า แต้ม ขอบเขตพลัง ขอบเขตกลั่นลมปราณระดับสอง วิชายุทธ เคล็ดหล่อเลี้ยงลมปราณของตระกูลสวีขั้นพื้นฐาน เศษแปดส่วนสิบ เคล็ดวิชา เคล็ดปลูกถ่ายวิญญาณขั้นพื้นฐาน เศษเก้าส่วนสิบ พลังวิเศษ ความเป็นอมตะ ความชอบของภรรยาหลินอี้ เจ็ดสิบ แปด สวีหยางยิ่งรู้สึกยินดีกลายเป็นว่านี่คือนิ้วทองของเขา เพียงใช้ความคิดก็ทำให้หน้าต่างตรงหน้าหายไปหลังจากลงมืออีกครั้งมันก็ปรากฏขึ้นอีกหัวหน้า คะแนนพิเศษนี้สามารถเพิ่มวิชายุทธได้นอกจากนี้ข้ายังมีพลังวิเศษด้วยเดี๋ยวก่อนนี่มันคือความเป็นอมตะนี่นา หลังจากสวีหยางมองอย่างละเอียดอยู่หลายครั้งจนกระทั่งแน่ใจว่าไม่ใช่ภาพหลอนความรู้สึกยินดีก็ก่อตัวขึ้น ต้องทราบก่อนว่าแม้แต่ยอดฝีมือเหล่านั้นผู้อยู่เหนือขอบเขตจินตานในโลกเซียนก็มีอายุขัยเพียง หนึ่งพัน ปีเท่านั้น แต่เขากลับมีความเป็นอมตะซึ่งต่อให้เป็นความฝันก็ยังไม่กล้าคิด ทว่าสวีหยางก็รีบสงบใจลองอ ความเป็นอมตะหมายความว่าไม่ตายเพราะความแก่ชราแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะมีชีวิตยืนยาวตลอดกาล หมายความว่าหากเผชิญกับวิกฤตบางอย่างเขาก็ยังตายอยู่ดี ถ้าอย่างนั้นนับจากนี้ยิ่งต้องทำตัวไม่ให้โดดเด่นเข้าไว้ พลันสายตาเหลือบเห็นความชอบของภรรยาอยู่บนหน้าต่างระบบ เขาเพิ่งอยู่กินกับภรรยาแต่ระดับความชอบกลับอยู่ที่เจ็ดสิบแปดแต้มซึ่งถือว่าไม่เลว อื้มเพิ่มแต้มก่อนแล้วกัน สวีหยางเหลือบมองหลินอี้ผู้ยังคงอยู่ในห้วงนิทรา สองแต้มถูกเพิ่มให้กับเคล็ดหล่อเลี้ยงลมปราณ เคล็ดหล่อเลี้ยงลมปราณนี้คือสิ่งที่ครอบครัวของเขาซื้อมาตอนทำงานให้แก่ตระกูลสวีโดยว่ากันว่าสิ่งนี้ทำได้เพียงสนับสนุนการฝึกตนจนถึงขอบเขตกลั่นลมปราณขั้นปลาย หลังจากฝึกตนอยู่หลายปีวิชายุทธของชายหนุ่มก็ยังอยู่ขั้นพื้นฐาน ความชำนาญของวิชายุทธแบ่งออกเป็นขั้นพื้นฐานขั้นชำนาญขั้นเชี่ยวชาญขั้นสมบูรณ์ หนึ่งเคอต่อมาเคล็ดหล่อเลี้ยงลมปราณของตระกูลสวีก็ได้รับการเสริมพลัง วิชายุทธเคล็ดหล่อเลี้ยงลมปราณของตระกูลสวีขั้นชำนาญเศษศูนย์ส่วนยี่สิบ ความเข้าใจเกี่ยวกับเคล็ดหล่อเลี้ยงลมปราณปรากฏขึ้นในใจและตอนนี้เองที่สวีหยางตระหนักได้ว่าเหตุใดการฝึกตนก่อนหน้านี้ถึงล่าช้ากลายเป็นว่าสิ่งนี้คือข้อผิดพลาดระหว่างดูดซับปราณวิญญาณฟ้าดิน สวีหยางถอนหายใจด้วยความโล่งอกความแข็งแกร่งของเคล็ดหล่อเลี้ยงลมปราณได้รับการเสริมพลังจากการเพิ่มแต้มซึ่งช่วยในการฝึกตนของข้าได้มากโดยไม่ก่อให้เกิดการสูญเสียกับส่วนอื่น ทั้งยังปราศจากการขาดแคลนลมปราณและเลือดถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว คะแนนพิเศษยังเหลืออีกสิบสามแต้มดังนั้นเขาจึงใช้หนึ่งแต้มเพื่อเพิ่มให้กับเคล็ดปลูกถ่ายวิญญาณ เคล็ดปลูกถ่ายวิญญาณนี้คือเคล็ดที่ผู้ปลูกถ่ายวิญญาณทุกคนต้องฝึกฝน โดยครอบคลุมถึงขั้นตอนการให้น้ำและการเติมเต็มวิญญาณ หากคุณภาพเมล็ดเท่ากันยิ่งเคล็ดปลูกถ่ายวิญญาณทรงพลังเท่าไรต้นวิญญาณก็ยิ่งดีเท่านั้น ทันใดนั้นเคล็ดปลูกถ่ายวิญญาณก็เลื่อนขั้น เคล็ดวิชา เคล็ดปลูกถ่ายวิญญาณขั้นชำนาญ เศษศูนย์ส่วนยี่สิบ ความเข้าใจเกี่ยวกับเคล็ดปลูกถ่ายวิญญาณปรากฏขึ้นพร้อมกับความทรงจำบางส่วน ในความทรงจำดังกล่าวเขาได้ไถพรวนพื้นที่เพาะปลูกวันแล้ววันเล่าจนได้รับความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับเคล็ดปลูกถ่ายวิญญาณ ก่อนจะเลื่อนขั้นจากขั้นพื้นฐานเป็นขั้นชำนาญ ไม่เลวเคล็ดปลูกถ่ายวิญญาณถึงขั้นชำนาญแล้ว ข้าจะได้ทำนาสบายๆต้นวิญญาณก็จะเติบโตได้ดีขึ้น เขาลุกขึ้นทันทีด้วยความอดใจไม่ไหวที่จะทดลองตอนนี้ อุ๊ยขอโทษนะค่ะค่ะข้าตื่นสายเดี๋ยวจะไปทำอาหารเช้ามาให้เจ้าเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อไรที่หลินอี้ตื่นขึ้นมา จากนั้นนางก็รีบลุกขึ้นหลังจากเห็นสวีหยางตื่นแล้ว แม่สื่อเคยกล่าวไว้ว่าสตรีควรตื่นแต่เช้าเพื่อทำอาหารให้สามี แต่ตอนนี้เกรงว่านางจะทำให้สวีหยางโกรธเข้าเสียแล้ว หนึ่ง นิ้วทองหมายถึงสิ่งนำโชคหรือไอเทมโกง สอง หนึ่ง เคอเท่ากับสิบห้านาที
Cloudyjin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ แอด Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ